เกือบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คนส่วนใหญ่ไม่ทราบว่าใบ cer ที่มาพร้อมกับหยกสามารถปลอมขึ้นมาได้ ทุกคนอาจจะคิดว่าได้ใบ cer มาแล้ว เราปลอดภัยแน่นอน safe แล้ว อันนี้ของแท้แน่นอน แต่จริงๆแล้วมันมีความลับอยู่ในนั้นค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวไฮจะมาสอนวิธีการดูใบ cer ว่าอันไหนของแท้และของปลอมค่ะ ข้อแรกนะคะใบ cer ที่ได้มาตรฐานและใบ cer แท้นะคะ เขาจะต้องมีอักษร ซี เอ็ม เอ นะคะ ซี เอ็ม เอ จะเป็นสถาบันตรวจสอบที่ได้มาตรฐานของประเทศจีนนะคะ แต่ถ้าเป็นของปลอมเนี่ยเขาก็จะเขียนมั่วๆค่ะ จะเขียนเป็น ซี เอ็น เอ ซี บี เอ C อะไรก็แล้วแต่เนาะที่มันไม่ใช่
叉叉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 。
ซี เอ็ม เอ ค่ะ ข้อที่สองนะคะ ให้ทุกคนดูที่ที่อยู่ด้านหลังใบ cer นะคะ ว่าออกโดยสถานที่ไหนนะคะ บริษัทอะไรสถาบันตรวจสอบที่ไหนนะคะ สามารถเช็คที่อยู่ได้ และด้านหน้าใบ cer นะคะ จะมี คิว อาร์ code และรหัสของสินค้า จะต้องสามารถ search ในระบบได้นะคะ ถึงจะเป็นใบ cer แท้ค่ะ ข้อที่สามนะคะ ตัวใบ cer ด้านในจะต้องใส่รายละเอียดของสินค้าโดยละเอียดนะคะ โดยเฉพาะน้ำหนักนะคะ จะต้องเป๊ะตามสินค้าที่ได้รับเท่านั้นถึงจะเป็นของแท้นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ตัวใบ cer ด้านในจะไม่สามารถระบุที่มาของหยกได้นะคะ เช่นหยกที่นี่นะคะ มาจากพม่าหยกอันนี้มาจากกัวเตมาลา มาจากที่ไหนที่ไหน ไม่สามารถใส่ลงไปในใบ cer ได้นะคะ ถ้าใบ cer ไหนเขียนว่าอันนี้คือหยกพม่า อันนี้คือหยกกัวเตมาลา อันนี้จะไม่ใช่ใบ cer แท้ที่ออกโดยสถาบันตรวจสอบที่ได้มาตรฐานของประเทศจีนนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ มีความลับจะมาบอกอีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวย่อ ซี เอ็ม เอ เนี่ยจะต้องมีรหัสด้านล่างเท่านั้นนะคะ เพราะที่ที่จีนเนี่ยระบาดเยอะมาก มี ซี เอ็ม เอ แต่ว่าไม่มีรหัสด้านล่างนะคะ มีรหัสถึงจะเป็นใบ cer แท้นะคะ เราไปตรวจสอบได้เลยว่าที่เรามีอยู่ตอนนี้เป็นของแท้หรือของปลอมนะคะ ใครเนี่ยที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามไฮช่องทางต่างๆเลย แล้วก็พบกันใน Wilson's Jade ค่ะ